The Hero คนต้นแบบ
จุดเริ่มต้นก็ คิดว่าเราพยายามมองหลายๆอย่างฮะไม่ได้แบบ เหมือนแบบดูเล่มอื่นด้วยดูสื่อทุกอย่างคือพยายามซึมซับอะไรรอบด้านให้เยอะๆไว้เพราะเราเป็นหนังสือเราต้อง ก้าวนำผู้อ่านเหมือนแบบเราต้องเสนออะไรใหม่ๆให้ผู้อ่านเราต้องใหม่ตลอดเวลา ก็ตรงนี้ก็เป็น จุดท้าทายจุดหนึ่งเพราะว่าเมื่อก่อนก็ไม่เคยสนใจตรงนี้เลยคือแบบ อยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยครับคือไม่ได้แบบ มามุ่งเรื่องหนังสือ แต่คิดว่า มาอยู่ตรงนี้เราก็ มี มุมมองใหม่แต่ว่าเราก็ต้องฟังผู้ใหญ่ด้วยคือเราก็ขอคำแนะนำจากเขาด้วยเวลาในการทำงานก็คือทำที่บ้านทำจันทร์ถึงเสาร์6วัน หยุดวันอาทิตย์วันเดียว ก็ส่วนใหญ่เวลาส่วนตัวก็จะเป็นช่วงหลังเลิกงานนะครับเย็นๆอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นศุกร์เสาร์ก็คือหาเวลาว่างออกไปเจอเพื่อนบ้างไปพักผ่อนดูหนังอะไรเงี้ยฮะแล้วแต่ว่าถ้าทำปกติ จริงๆก็ถ้าเลิกงานแล้วยังนั่งทำต่อนะก็แล้วแต่วันด้วยแล้วแต่งานเพราะว่านี่เราก็อยู่ที่นี่อยู่แล้ว เรื่องเครียดนี่มีแน่นอนอยู่แล้วเรื่องเกี่ยวกับงานคิดว่า คือก็พยายามคิดซะว่าเราจะเครียดไปทำไมคือเมื่อแบบ เครียดไปแล้วก็มีแต่แย่ลงอะไรเงี้ยคิดในทางนี้ดีกว่าเพราะว่า งานมัน แน่นอนมันต้องมีปัญหามีอะไรเจอแล้วเราคิดว่า มาหาทางแก้ดีกว่าปัญหา พยายามคุยกับ พ่อแม่ฮะเหมือนฟังขอความคิดเห็นจากเขาอะไรเงี้ยว่าเราเจอตรงนี้นะทำไงดีเขาก็เหมือนคอยสอนเราเราก็มีที่พึ่งเราก็ไม่ช่วยคลายเครียดได้เยอะเหมือนกันถ้าอย่างตอนคิดงานไม่ออกเนี่ย คือ หยุดเลย ไปทำอย่างอื่นคือแบบไม่ทำหยุดงานตรงนั้นไปเลยแล้วก็แบบไปทำอย่างอื่นทำให้สมองมันแบบให้มันโล่งขึ้นให้มันคิดอะไรได้แบบ คิดไปทางอื่นก่อนแล้วค่อยกลับมาวนกลับมาอีกทีเพราะบางทีเราโฟกัสกับตรงนี้มากไปมันทำให้สมองเราตัน คิดไม่ออก ก็คิดว่าเราก็ปล่อยไว้ก่อนแป๊บหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยให้มันหัวมันโอเคแล้วค่อยกลับมาทำใหม่ที่บ้านสนับสนุนงานเต็มที่อยู่แล้วครับก็คือเหมือน เขาให้โอกาสเราฮะ เราก็พยายามทำให้เต็มที่ เขาก็ไม่ได้ขัดอะไรเพียงแต่ว่าในบางเรื่องบางมุมมองเขาอาจจะ ผ่านมาก่อนเราเขาอาจจะตรงนี้มันดีแล้วหรออะไรเงี้ยแบบลองปรับตรงนี้ไหมอะไรเงี้ยฮะเราก็ พยายามฟังเขาแล้วก็เอา มาใช้ ก็ไม่ได้ฟังแบบต้องเขาบอกว่าไม่ต้องเชื่อหมดก็ได้เพียงแต่ว่า เขาให้คำแนะนำมาแล้วเราค่อยมาฟังเอามาปรับเอาว่าเอ้ยเห็นสมควรไหมหรืออะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ คือกุลสตรีมีมาตอนนี้ก็ขึ้นปีที่41แล้ว ก็เป็นคิดว่าเป็น ก็อยู่ใน top three ที่แบบเก่าแก่ที่สุดของเมืองไทยโหหนังสือที่ยังอยู่ จุด แข็งของกุลสตรีผมคิดว่าจะเป็น อย่างเรื่องจุดเด่นก็คือนิยายกับเรื่องงานฝีมือฮะที่พูดถึงแล้วก็ต้องแบบนึกถึงกุลสตรีก่อนเพราะว่าเล่มอื่นก็ไม่มีมีอยู่แค่ไม่กี่เล่มในเมืองไทย แต่ก็คิดว่าเพราะว่ามันเป็นหัวที่เริ่มมาแรกๆของเมืองไทยเป็นแบบนิตยสารหัวแรกๆคนกลุ่มอ่าน เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็เลยเหมือนแบบติดตามมาเรื่อยๆคือคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มสำคัญที่ช่วยให้กุลสตรีอยู่ถึงปัจจุบันนี้แต่ว่า ในอนาคตเนี่ย คนกลุ่มนี้เขาก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอด เขาก็ต้องค่อยๆจากเราไป ทีเนี้ย ด้วยตรงเนี้ยผมก็เลยคิดว่าต้องปรับกุลสตรีให้คนยุคใหม่เนี่ย มาสนใจมาช่วย เป็นฐานผู้อ่านเราต่อไปคือในอนาคตเนี่ยก็อยากให้คนกลุ่มนี้คอยพยุงกุลสตรีไปเรื่อยๆ จนเปลี่ยน generation ใหม่ก็ยังอยู่ครับอยากให้มันเป็นอย่างนี้ไปตลอด เรื่องการแบ่งเวลาเรื่องเรียนกับเรื่องทำงานนะครับอย่างตอนที่เราเรียนเนี่ย ผมก็มีทั้งเรียนด้วยแล้วก็ทำงานของที่บ้านด้วย แล้วก็มีรับฟรีแลนซ์ออกแบบอย่างอื่นด้วย คือ มันขึ้นอยู่กับตัวเราค่ะคิดว่า มันไม่มีใครมาสามารถจัดการได้หรอกว่า ต้องทำนี้ก่อนต้องทำนี้ก่อนคือเรารู้ตัวเองแล้วว่าเฮ้ยเรามีเรียนเช้าถึงเที่ยง บ่ายเราว่างเราก็ทำงาน คือเวลาตัวเองต้องจัดการเองครับคิดว่า มันไม่เกินเหนือบ่ากว่าแรงหรอกว่าเฮ้ย แม่งงานเยอะไม่ทันหรอกอะไรเงี้ยไม่มีทางอะคือถ้าเรา รู้เวลาเรียนแน่นอนอยู่แล้วเนี่ย คือ งานสมมติแบ่งไปเลยว่าทำกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงงานนี้ทำกี่ชั่วโมงงานนี้ทำกี่ชั่วโมง มันไม่ยากหรอกครับคิดว่า มันมีวิธีการอยู่มันไม่ได้ ไม่ต้องมานั่งเครียดว่างานเยอะแล้วต้องมานั่งทำไม่ทันเนี่ยมันไม่มีหรอกครับ จริงๆ ก็เรื่องทำหนังสือเองเนี่ยมีแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่า ทำกุลสตรีมาเนี่ยก็สักพักละคิดว่าต้องมีแน่นอนในอนาคต แต่ว่าตอนนี้คืออยากให้เราให้กุลสตรีเขา เพิ่งเปลี่ยนตัวใหม่เขาอยากให้เขาอยู่อีกสักพักหนึ่งก่อนรอฟัง feedback รอฟังเสียงตอบรับก่อนถ้าโอเคเนี่ย ก็อาจจะแบบปล่อย ในระดับหนึ่งแล้วก็เริ่มทำหัวใหม่ขึ้นมา แต่หัวใหม่ก็ยังลองมองตลาดอยู่ครับว่าตอนนี้มันมีช่องว่างตรงไหนพอจะเข้าไปได้บ้าง เพราะว่าหนังสือตัวนี้เยอะมากพูดจริงแล้วก็ทั้งหัวนอกหัวไทย อะไรเต็มไปหมดมันก็ต้องคอยดูดีๆเพราะว่า อีกไม่แน่ในอนาคต สื่อดิจิตอลเข้ามาอีก iPad e-book Facebook อะไรมากันเยอะมาก สิ่งพิมพ์เนี่ย คิดว่าอีกสักพัก ก็จะต้องค่อยๆลดลงละ ฟังจากแนวโน้มนะฮะ เราก็ต้องมองดีๆว่า จะไปในทางไหน เพราะว่าถ้าสุ่มสี่สุ่มห้าทำเนี่ย อาจจะอยู่ไม่ได้แน่นอน ครับตอนนี้สื่อ ดิจิทัลออนไลน์ก็คือเข้ามามีบทบาทเยอะเยอะมากครับคืออย่างตอนนี้กุลสตรีก็ต้องมี iPad แล้ว ก็คือคิดว่า อย่างเว็บไซต์ Facebook ก็ต้องมีให้มีหมดนะครับพยายามไปทุกสื่อที่ตอนนี้ มันเข้ามา ในสังคมมากที่สุดต่อไปคนก็คงแบบไม่มาเดินตามแผงหนังสือแล้วคงแบบมีโน้ตบุ๊กมีคอมมี iPad ก็โหลดลงคอมและอ่านจากคอมไปเลยยิ่งเด็กรุ่นใหม่เนี่ย ด้วย ของอิเล็กทรอนิกส์ที่มัน เข้ามาแล้วแบบราคาก็ไม่ได้แพงมากสามารถจับต้องได้เนี่ยมันยิ่งทำให้ สื่อสิ่งพิมพ์ของ ทั่วโลกเนี่ยเริ่มแบบหวั่นแล้วว่าเฮ้ย ต้องขยับละอยู่กับที่ไม่ได้ ครับคือที่ทำหนังสืออยู่ตอนนี้ที่มีกุลสตรีเล่มเดียวครับเป็นหลักๆแล้วก็ที่เหลือจะเป็นส่วนของหนังสือตัดเสื้อหนังสือทำอาหารอะไรทั่วไป แล้วก็ส่วนใหญ่จะมีงานพิมพ์ข้างนอกมาอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ครับแต่หลักๆคือมีกุลสตรีเล่มเดียวครับ ตอนแรกก็หนักใจเหมือนกันว่าเฮ้ยจะทำได้เหรออะไรเงี้ยเพราะว่า หนังสือผู้หญิง
The Hero คนต้นแบบ